ตื่นเต้นมากมา unbox กัน
สเปคคร่าวๆนะคะ พวกน้ำหนักกำลังขยายเนาะ แล้วก็ราคานะคะ อันนี้จะเป็นตัวไฟที่ไมค์สั่งเป็น wireless นะคะ ราคาไมค์ได้ถูกกว่านี้นิดนึง เพราะไมค์ซื้อตอนโปรเนาะ นี่ก็เป็นสเปคของตัวไฟฉายนะ คืออยู่ได้ 3 ชั่วโมงนะคะ ใช้เวลาชาร์จ 3 ชั่วโมง แล้วอันนี้ของแถมนะคะ ก็คือกล่องที่ใส่กับตัว goggle แล้วก็สาย
กล่องแรกเลยนะคะที่แกะออกมานะ ได้กล่องนี้มา นี่เป็นของแถมเนาะ ก็คือจะเป็น Goggle Glass แบบนี้นะคะ เป็น Goggle Glass น่าจะทำอะไรได้อยู่นะ เพราะว่าอันนี้มีตัวไฟ แล้วก็ได้สายอันนี้มาฟรีเนาะ กล่องถัดไปที่ได้มานะคะ เป็นกล่องของ แก๊งถ่าน แก๊งไฟฉายค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาติดกับตัว Ergo นะคะ ก็ได้ที่ชาร์จ ก็ได้ถ่าน2ก้อน ไม่สั่งไอตัวถ่านเป็นแบบที่ไม่มีสายเนาะ เป็น wireless นะคะ กล่องสุดท้ายที่เป็นฮีโร่ของเราทุกคน กล่องนี้ปะปิง มีชื่อเราด้วยนะปะปิง ได้อันนี้มา นี่ไม่ใส่ตัวสายเข้าไปนะคะ สายก็ให้มาฟรีเหมือนกันนะ นี่เราสั่งเป็นรุ่นนี้นะทุกคน สีม่วง สีม่วงอะ ม่วงไหมเนี่ย ช่างมันเถอะ สีม่วง สีม่วงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะ bend down ลงมาแบบนี้ ใช่กำลังขยาย 3.5 รุ่นนี้ของ Lumadent เรียกว่า Ergo โอ้ยแมว เรียกว่า Ergo Air นะ แมวอยากมีส่วนร่วมค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาลองใส่ไฟฉายแล้วก็ลองใส่ดู แมวมันอยากเล่นกับกล้อง <laughs> ทูน่าไม่เอาลูก ทูน่า ไม่เอาค่ะ โอเค ใส่ไฟกันเลย แก๊งไฟนะคะ เขาจะให้มาเป็นไฟอยู่ในนี้ เราจะแกะไฟมา วิธีใส่ ดูเรียบง่ายมากทุกคน ได้ถ่านมา2ก้อนนะ นี่ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็จะใส่ถ่านอันนี้เข้าไปก่อน แบบนี้ปุ๊บ ถ่านมาแล้ว เราก็ได้ไฟแบบนี้มา ไฟเราจะใส่จากข้างหลังเนาะ แล้วไปข้างหลังของไฟตรงเนี้ยจะมีรูให้อันเนี้ยเข้าไปได้พอดี เอาจริงนะตอนเป็นหมอเมืองไทยก็ไม่ใช้นะ แต่ที่เนี่ยคือ ที่ทำงานที่มายทำอ่ะ เคสยากมากก็เหมือนแบบว่าเการากฟันแทบทุกคนทุกวัน Feeling เกาแบบเกาจัดจัดหนักจัดเต็ม ทุกคนเรามาลองกันวันนี้หุ่นของเราวันนี้นะคะ จะเป็นหมอนน้องแมวนะไอจะวาง คนไข้จริงๆก็จะอยู่ต่ำกว่านี้นิดนึงเนาะ นี่อันนี้ความเก๋ของเขานะคะ คือเป็นแบบ ปิ้งอย่างนี้นี่ แหมแล้วก็ทำความสะอาดง่าย นี่นะคะ เมื่อประกอบร่างเสร็จแล้วมาดูกัน เราสมมติว่านี่เป็นคนไข้นะ แล้วก็สมมติว่าเรานั่งอย่างนี้เราจะได้เห็นนะว่าคอเราอะมันโอเคไหมใช่ปะเพราะเราอยากให้คอเป็นอย่างนี้แล้วมองตรงไปข้างหน้าใช่ไหม โอเค รีวิวก่อน รีวิวว่ามองเห็นได้จริงไหมหรือว่างงไหม ไม่มี Ergo ที่เป็น flip up แต่ว่าข้อดีก็มีนะคะ flip up เวลาเราไม่ทำอะไรเราก็ flip up ขึ้นไป ข้อเสียคือบางทีเวลาเราขึ้นขึ้นลงลงเราต้องมา adjust ตลอดเวลาระหว่างคนไข้ไมค์ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้อันที่เป็นแบบเท่าสายตาเราพอดีอย่างนี้เนาะก็จะใช้ง่าย แล้วก็มีอันนั้นไว้เป็นแบบสำรองเผื่ออันนี้เกิดอะไรขึ้น แต่ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นนะ เพราะว่าแพง <laughs> มา เราก็จับก่อน เห็นโอเค อันนี้จะลองไฟนะ ไฟก็เป็นแบบทัชนะทุกคน แบบนี้ เราก็ปรับไฟ ตัวทัชจะเป็นอยู่ข้างหน้านะคะ อยู่ข้างหน้าทัชอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้น perfect โอเค ความกว้างเห็นโอเคเลย น้ำหนักก็เบานะคะ ถ้าจะหนักจะหนักอันนี้ แต่อันนี้ก็คือ เบามากอยู่ดีนะ ไม่แน่ใจว่าเขาบอกว่ามันอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะ ขอดูหน่อย
อยู่ได้ 3 ชั่วโมงนะทุกคน แล้วก็ใช้เวลาชาร์จ 3 ชั่วโมง
เขาไม่ให้ชาร์จ overnight นะทุกคน แล้วก็ fully charge แล้วก็ให้หยุด ปลั๊กนะ เพราะว่าการใช้งาน โอเค เห็นโอเค ใครอยากทำอันนี้นะคะ ให้แนะนำไปที่ร้านตัดแว่นเนาะ แล้วก็ให้เขาวัดสายตา เราจะต้องใช้ค่า interpupillary distance เนาะ คือระหว่างตาสองข้างเท่าไหร่ เพื่อที่อันนี้มันจะได้ตรงลูกตาเราพอดีเนาะ อันนี้ก็โอเค ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วกัน ไม่ใช้ Ergo มาสักพักแล้วค่ะ ใช้มาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ เวลาเราใช้ Ergo เสร็จแล้วเราเปลี่ยนกลับไปใช้อันที่เป็น loupe ธรรมดาต่างกันจริงๆ save คอ save บ่าไหล่จริงๆ เพราะว่า เราไม่ต้องยื่นแล้วทำแบบเนี้ย แต่กระนั้นใดๆในการใช้ Ergo บางคนก็ยังพยายามจะมุดเนาะ ก็คือต้องห้ามตัวเองมุดอยู่ดี เพราะถ้าเผลอมุดมันจะเป็นการปวดคอในอีกแบบนึง มันจะเป็นการเกร็งคอ มันจะไม่ใช่การ มันจะเป็นการเกร็งคอแบบอีกแบบ มันจะเป็นการปวดคนละลักษณะกัน ใดๆทุกคนแนะนำ เก็บตังค์ซื้อเพื่อรักษาสุขภาพกระดูกสันหลัง คิดว่าถ้าทำงานหมอฟัน ควรมี loupe มีหมอฟัน ถ้าเป็นหมอจัดฟันแบบจัดฟันอย่างเดียวเลยอาจจะไม่ต้อง คิดว่าเป็นอันเดียวที่ไม่น่าจะต้องใช้ แต่ถ้าใครอยากใช้ก็เลิศแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นแบบว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเงี้ย มุมกว้างอาจจะทำงานง่ายกว่า ข้อเสียของ Ergo หรือ Ergo Loupe คือ ถ้า กำลังขยายยิ่งมาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ความกว้างของภาพมันจะแคบอะคือเราจะเห็นทุกอย่างใหญ่ขึ้น แต่เราจะเห็นทางหน้าน่ะเล็กลง เราเห็นฟันซี่ใหญ่แต่ว่าใบหน้าเราจะเห็นแค่บางส่วนอย่างเงี้ยก็เป็นข้อควรระวังสำหรับคนที่อาจจะต้องทำอย่างอื่น เช่นพวกฉีดยาถอนฟันอะไรเงี้ยอาจจะยากหน่อย ใดๆ คิดว่าแนะนำคิดว่าคุ้มค่ะ ก็ถ้ามีใครๆใช้ Lumadent เหมือนกันก็มา ติดต่อตรงนี้ได้เนาะไม่ได้เป็นเซลล์นะ แต่ว่าเราสามารถพูดคุยกันได้ <laughs> วันนี้จบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ